สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างค่ะ ของว่างของเราวันนี้เนี่ยคือเมนูไก่ทอดราดซอสหัวหอมค่ะ ใครที่ไม่ชอบรับประทานหัวหอมได้ยินชื่อเมนูแล้วอาจจะร้องอีก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้เพื่อนๆที่ไม่ชอบรับประทานหัวหอมได้ลองทานเมนูนี้นะคะ เพราะว่า ตัวซอสหัวหอมของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นของหัวหอมที่รุนแรงนะคะ รสจะออกหวานๆนัวๆค่ะ วัตถุดิบสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็จะมีน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะค่ะ มะนาว 1 ซีก หอมใหญ่หัวเล็กๆนะคะ 1 หัวค่ะ ผงปาปริก้า 1 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็พริกไทย 1 ช้อนชาค่ะ มายองเนส 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นแป้งมันเอาไว้สำหรับคลุกกับไก่ทอดนะคะ แล้วก็พระเอกของเรานั่นก็คือไก่ทอด 300 กรัม หรือประมาณ 7 ปีกค่ะ วัตถุดิบหลักๆก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ โดยเราจะเริ่มจากนำไก่ของเราเนี่ยมาหมักด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ ขยำไก่ให้เข้ากันดีกับเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ คลุกเคล้าจนเขาเข้ากันดีเนี่ยเราก็จะหมักไก่ทิ้งเอาไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ เมื่อเราหมักไก่จนครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำไก่เนี่ยมาชุบกับตัวแป้งมันค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่มีแป้งมันจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกค่ะ นำไก่นะคะมาคลุกกับแป้งมันแบบนี้ให้ทั่วทั้งชิ้นเลย เมื่อคลุกเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเคาะเอาแป้งส่วนเกินออกนะคะ แล้วก็นำไปพักใส่จานเอาไว้ก่อนค่ะ คลุกเคล้าอย่างนี้ให้ครบทุกชิ้นเลยค่ะ เมื่อคลุกแป้งมันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไก่เนี่ยมาพักเอาไว้ 10 นาทีค่ะ เมื่อเราพักเอาไว้จนครบ 10 นาทีนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเนี่ยตัวหนังไก่ของเราเขาจะคายน้ำออกมานะคะ ทำให้แป้งที่เราคลุกเอาไว้ตอนแรกเนี่ยเขาเริ่มเปียกๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะนำไก่เนี่ยมาคลุกกับแป้งมันอีก1รอบค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะทำให้ไก่ของเราเนี่ยเกาะกับแป้งดียิ่งขึ้น แล้วก็ไก่เนี่ยจะกรอบดีด้วยนะคะ คลุกให้ทั่วเคาะแป้งส่วนเกินออกแล้วก็ นำไปพักใส่จานเอาไว้ค่ะ เมื่อเราคลุกเคล้าจนเสร็จทุกชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะเตรียมนำไก่ของเราเนี่ยไปทอดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟปานกลางนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันให้เยอะนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดไก่กัน และเมื่อน้ำมันร้อนดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ไก่ลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดด้วยไฟปานกลางไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าไก่ของเราเนี่ยจะสุกแล้วก็สีสวยดีค่ะ เมื่อเขาสุกดีแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันแล้วก็จัดใส่จานเตรียมเอาไว้ก่อนค่ะ เราจะพักในส่วนของไก่ทอดเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำในตัวซอสหัวหอมกันค่ะ นำหัวหอมนะคะ มาซอยเป็นเส้นบางๆแบบนี้เลยค่ะ เอาบางมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าหนาเกินไปเนี่ยเราอาจจะได้รสของหัวหอมที่ชัดเกินไปเวลาที่เราเคี้ยวโดนนะคะ เมื่อเราซอยหัวหอมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มปรุงรสชาติของตัวซอสกันค่ะ เราจะใส่ส่วนผสมทั้งหมดที่เหลืออยู่นะคะ ลงไปในชามผสมค่ะ ใส่โยเกิร์ต มายองเนส แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ แล้วก็ผงปาปริก้า น้ำผึ้ง อันนี้ใส่ลงไปทีเดียวได้เลยนะคะ ผงปาปริก้าเนี่ยถ้าหากว่ามีเด็กๆรับประทานด้วยจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เขาก็ อันนี้เราใส่ลงไปเพื่อให้เขามีความเผ็ดซ่าไปปลายลิ้นเล็กน้อยค่ะ อันนี้ก็จะทำให้ตัวซอสของเราเนี่ยอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยละลายเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เมื่อเราคนจนซอสเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ ใช้ช้อนนะคะ คนๆกดๆให้ตัวหอมหัวใหญ่ของเราเนี่ยเขาคายน้ำออกมานะคะ แล้วก็เป็นเส้นที่อ่อนตัวลงค่ะ ไม่แข็งๆแบบตอนแรก เมื่อตัวหอมใหญ่ของเราเนี่ยเข้ากันดีกับซอสเนี่ย เราก็นำเขาไปใส่ถ้วยแล้วก็เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ โดยปกตินะคะ บางคนเขาก็จะราดซอสลงไปบนไก่ได้เลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเลือกใช้เป็นแบบว่าให้เขาจิ้มเอาเองได้ง่ายๆก็จะดีกว่าค่ะ บางคนอาจอยากรับประทานซอสน้อย หรือว่าบางคนอาจอยากจิ้มลงไปทั้งชิ้นเลย อันนี้ก็แล้วแต่ให้เขาเลือกกันเอาเองค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูไก่ทอดซอสหอมใหญ่ของเราในวันนี้ เป็นเมนูที่ทำง่ายค่ะ แล้วก็เด็กๆชอบที่สำคัญก็ได้ประโยชน์จากหัวหอมด้วยนะคะ ใครที่ไม่ชอบทานเนี่ยก็สามารถรับประทานได้ง่ายๆเลยนะ เพราะว่ากลิ่นเขาไม่ได้แรงจัดขนาดนั้นค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนครัวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกัน สำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ